ตอนที่1นะครับก็เป็นเรื่องความยากของตรีเอกภาพ หากตอนผมนึกถึงตอนที่ผมเนี่ยเป็นคริสเตียนใหม่ๆนะครับ ตอนที่ผมถูกสอนเรื่องนี้เนาะเรื่องตรีเอกานุภาพเนี่ยตอนนั้นใช้คำนี้เนาะ พี่เลี้ยงเราเนี่ยก็จะอธิบาย ให้เป็นน้ำ เป็นไฟ เป็นไข่อะไรเงี้ยก็พี่เลี้ยงก็พยายามอธิบายว่าตรีเอกภาพมันเป็นยังไงนะครับ ผมนะ ตอนนั้นเด็กๆเนาะฟันธงแบบนี้ ตรีเอกภาพเข้าใจง่าย แต่ซื้อยาก ความยากของตรีเอกภาพไม่ใช่ความเข้าใจเป็นการซื้อ เอกภาพเนี่ยเข้าใจง่ายนะครับ ไม่ต้องการการวิเคราะห์ใดๆเลยเราก็รู้ ว่าอะไรคือตรีเอกภาพ ง่ายๆเลยพระเจ้าเป็น one being แล้วก็เป็น three person หรือเป็น one what แต่เป็น3 who ใช่ไหม one what แต่ three who ใช่ไหม1 what แต่เป็น3 who นะหรือว่าเป็น one being three person ง่ายแค่นี้ นี่คือ what ก็คือ มีพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณ เป็นพระเจ้า เป็น one being แต่เป็น three person แค่นี้เอง แต่มันไม่ได้ยากตรง what ตรงความหมาย มันยากตรง how ถูกไหมมันยากตรง how แล้วมันซื้อยากตรงนี้แหละ มันทำให้เรื่องนี้มันซื้อยาก เพราะว่าอะไร มันเป็นคำสอนที่ดูเหมือนนะ similarly หรือ look like ดูเหมือนขัดแย้งกันเอง และมันจะสร้างข้อสงสัย มาก นะครับ ดังนั้นเนี่ยมีคริสเตียนไม่น้อยเลยนะครับที่ไปต่อเรื่องนี้ไม่ได้ นะครับ และถ้าเกิดคุณขาดการฝึกฝนขาดการเทรนนิ่งการอธิบายเนี่ยคุณก็อธิบายต่อยากเหมือนกัน ผมยอมรับว่าในช่วงที่ผมเป็นคริสเตียนแรกๆนะ ไม่รู้ท่านเป็นหรือเปล่า ผมปล่อยให้ความสงสัยเนี่ย ช่างแม่ง <laughs> ช่างมัน ไม่ต้องสนใจก็ได้ช่างมัน หยวนหยวนไป พี่เลี้ยงเราบอกแบบนี้ก็เชื่อตามเขาไป สบเราก็เชื่อแบบนี้ก็เชื่อตามเขาไป พูดง่ายๆคือว่าคนในโบสถ์ส่วนใหญ่เชื่อแบบนี้เราก็เชื่อตามเขาไป ไม่ต้องสงสัย ให้รู้ว่าเป็นแค่ one being three person ก็พอละ แต่ว่าหลังจากเหตุการณ์ที่โบสถ์แตกปี 2008 นะ ผมไม่ยอมหยวน ผมเริ่มหาความจริง ผมไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่ผิด ผมอยากจะเชื่อสิ่งที่ถูกที่สุด อะไรเงี้ย เราก็ความเชื่อเรามันต้องอธิบายได้สิวะอะไรเงี้ยนะก็จะประมาณทรงแบบนี้นะก็จะพยายามค้นหาคำตอบที่สงสัย นะครับและ Trinity เนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมสงสัย และก็หาคำตอบมัน นะครับ ในตอนที่ 1เนี่ยผมจะพูดถึงสาเหตุทำไมมันซื้อยากนะครับทำไมมันยากทำไมมันซื้อยากหรือยากนะ ไม่ยากที่เข้าใจนะยากที่ซื้อ ถูกไหม มาดูประการแรกเหตุผลประการแรกที่ซื้อยาก 1มีมิติที่จำกัด มนุษย์มีมิติที่จำกัด limitation of dimension เราเนี่ยมีความจำกัดด้านมิติกล่าวคืออะไร ให้คุณลองพิจารณาลูกบอลนะ ลูกบอลตัวนี้นะ ขึ้นลงไปมาอย่างนี้นะ ขึ้นลงนี้ ถ้าคุณเป็นคนสองมิติ มอง top view มอง top view นะ คุณจะเห็นเป็นแค่วงกลม อยู่นิ่งๆ แม้บอลมันขึ้นลงนี้นะ แต่ top view จะเห็นแค่เป็นวงกลมอยู่นิ่ง แต่ถ้าเกิดคุณเป็น สองมิติและ side view เห็นมองมุมนี้นะ คุณเห็นเป็นวงกลม ไม่ใช่เป็นทรงกลมนะ เห็นเป็นแค่วงกลมขึ้นลง ซึ่ง side view จะใกล้เคียงกว่า top view ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสามมิติเนี่ย นี่คือคนสามมิติเห็นแบบนี้ ก็คือเราเห็นเป็นทรงกลม ขึ้นลง ถูกไหมก็คือสามมิติ และเกิดคนสี่มิติล่ะ มิติสี่คือเวลาเนาะคนสี่มิติจะเห็นลูกบอลเนี่ย ในทุกๆตำแหน่งพร้อมกัน นี่คือคนสี่มิติ คนสี่มิตินะจะเห็นบอลทุกตำแหน่งพร้อมกันก็คือจะเห็นบอลเนี้ยตรงนี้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  เขาเห็นพร้อมกันเพราะเขาอยู่โลกสี่มิติ พี่น้องงงปะ ผมจะสื่อว่าอะไร คนในโลกสองมิติ สามมิติสี่มิติ มองไปที่สิ่งเดียวกันเห็นแตกต่างกัน แล้วคนที่มิติน้อยกว่า โอกาสจะเข้าใจ คนมิติมากกว่าเนี่ยยากมากเลยนะครับยากมากเลย ทั้งที่เป็นเหตุการณ์เดียวกัน ดังนั้นเนี่ยมนุษย์เราเนี่ย ปัจจุบันนี้มนุษย์เราอยู่ในโลกสามมิติครึ่ง สามมิติคืออะไรกว้างยาวสูงใช่ไหม สามมิติกว้างยาวลึกใช่ไหมสามมิติ ครึ่งคืออะไรครึ่งคือเวลา ทำไมใช้คำว่าครึ่ง เพราะมนุษย์เนี่ย เพราะเวลาเนี่ยมันเดินหน้าอย่างเดียวมันถอยหลังไม่ได้ ยืดหดไม่ได้เวลาเดินหน้าอย่างเดียวแต่มิติกว้างยาวลึกเนี่ยมนุษย์สามารถที่จะหมุนได้ดูแล้ว สามารถเล่นได้มากกว่าแต่เวลามนุษย์เล่นได้ไม่มากนะครับก็ให้ไปแค่ครึ่งเดียว สามมิติครึ่ง แต่พระเจ้าเนี่ย มีมากกว่า3มิติครึ่งแน่ๆเพราะพระเจ้าอยู่เหนือเวลา พระเจ้าอยู่เหนือสเปซ เขาเรียก transcend นะพระเจ้ามีความเป็น transcend time transcend space ดังนั้น เราซึ่งมีมิติน้อยกว่าพระเจ้า โอกาสที่เราจะเข้าใจสิ่งที่พระเจ้าเป็นยาก มันจึงซื้อยากประการที่หนึ่งเพราะ dimension ของเราน้อยกว่าพระเจ้า เวลาพระเจ้าเปิดเผยพระองค์ว่าพระองค์เป็นอะไรเนี่ย เราซึ่งมีแค่3มิติครึ่ง เราจึงเข้าใจพระเจ้ายากกว่า นั่นคือประการที่หนึ่งครับนะ มิติจำกัด นะครับ ดังนั้นสิ่งที่พระเจ้าทำเนี่ยพระเจ้าก็จะเปิดเผยตัวพระองค์เอง ว่าพระองค์เนี่ยเป็นอย่างไร นะครับ โอกาสที่มนุษย์เนี่ยจะคิดว่าพระเจ้าเป็นอย่างไรเนี่ยมันจึงยาก และมีโอกาสผิดสูง นะครับมนุษย์เนี่ยนะ ไปคิดว่าพระเจ้าเป็นอย่างไรเนี่ยโอกาสผิดสูง มันต้องให้พระเจ้าเปิดเผยโอกาสถูกสูงกว่า หรือถูกแน่ๆเพราะพระเจ้าเปิดเผยนะครับนั่นคือประการที่หนึ่งเนาะ ประการที่สอง ประสบการณ์จำกัด limitation of experience หลายครั้งเนี่ยมนุษย์จะใช้อดีตเป็นตัวเปรียบเทียบเพื่อเข้าใจสิ่งใหม่ หลายครั้งนะมนุษย์จะใช้สิ่งที่เก่าๆที่เรารู้มา ไปเปรียบเทียบเพื่อเข้าใจสิ่งใหม่ ตัวอย่างคลาสสิกก็คือ ภรรยาผมเนาะเขาทำน้ำผลไม้ที่ชื่อว่าคอมควอต juice นะครับน้ำผลไม้ชื่อว่าคอมควอต นะครับ ผมก็ถามภรรยาว่าคอมควอตมันคืออะไร เราไม่รู้จัก ภรรยาตอบว่าคล้ายๆส้ม ซึ่งมันคล้ายจริงนะครับ แต่พูดยังไงพูดว่าอะไรผมเนี่ยไม่รู้จักคอมควอต แต่ผมรู้จักคอมควอตผ่านส้ม เพราะว่าส้มเนี่ย มันมีความเหมือนกันในทั้งรสชาติทั้งผิวทั้งอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เลยเรียนรู้คอมควอตผ่านส้มนี่ ดังนั้นเนี่ยประสบการณ์ในอดีตเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเข้าใจสิ่งใหม่ในอนาคตได้ นะครับ ในตอนนั้นนะที่คอหอเนี่ยคุณหมอบัญชานะ ในคอหอได้ถามบอกว่า เราจะอธิบายให้เด็ก4ขวบเข้าใจออร์แกซึมได้ยังไง โหตอนนั้นในห้องคุยกันยากมากเลยมันยากมากเพราะเด็ก4ขวบไม่เคยมีประสบการณ์ออร์แกซึม เด็ก4ขวบไม่รู้จะไปเปรียบเทียบประสบการณ์นี้กับอะไรได้กับเด็ก4ขวบ มันหาภาพเปรียบเทียบได้ยากออร์แกซึมถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราอธิบายกับคนที่ขาดประสบการณ์เนี่ย มันจึงทำให้ซื้อยาก เด็ก4 ขวบก็จะซื้อเรื่องออร์แกซึมยากเพราะเขาไม่รู้ประสบการณ์นี้คืออะไรใช่ไหมครับ ในทางตรงข้ามถ้าเราคุยกับคนที่มีประสบการณ์เยอะๆมันก็เขาก็จะซื้อเรื่องนั้นง่ายๆนะครับ คราวนี้กลับมาดูเนาะ เวลาเราพูดถึงพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าเป็นความรัก อันเนี้ยเราพอเข้าใจและซื้อได้ พระเจ้าบริสุทธิ์ เราพอเข้าใจและซื้อได้ พระเจ้ายุติธรรม เข้าใจและซื้อได้พระเจ้าเมตตาหรืออื่นๆใดๆเราเข้าใจและซื้อได้เพราะว่าอะไรเพราะลักษณะพระเจ้าเหล่านี้เนี่ย มันมีให้เห็นความรักของพ่อแม่สามารถ สะท้อนบางอย่างของพระเจ้าได้นะครับความบริสุทธิ์ความยุติธรรมมันเห็นบนโลกได้นะครับที่มันเปรียบเทียบพระเจ้าเป็นได้แต่ Trinity มันทำไม่ได้ ไม่มีสิ่งใดในจักรวาลนี้ที่เป็น Trinity ยกเว้นพระเจ้าผู้เดียว Trinity เป็น uniqueness เป็นเอกลักษณ์ของพระเจ้าที่มีในพระเจ้าเท่านั้น ไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นใดหรือไม่มีสิ่งใดๆที่มันจะเป็นแบบนี้ มันจึงทำให้เราเนี่ย ไม่รู้จะเปรียบเทียบ Trinity กับอะไรเดี๋ยวตอนที่6ที่7ผมจะพูดถึงนะว่า Trinity เปรียบเทียบกับอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพูดให้ฟังในตอนหลังๆนะ ไม่ได้เลยนะครับ มันจะมีข้อบกพร่องตลอดเวลาว่า Trinity เป็นยังไงถ้าเกิดคุณเปรียบเทียบกับน้ำก็มีปัญหา เปรียบเทียบกับไฟก็มีปัญหาเปรียบเทียบกับไข่ก็มีเปรียบเทียบกับอะไรก็มีปัญหาทั้งสิ้น เพราะ Trinity มันเป็น uniqueness ของพระเจ้า มันทำให้ เวลาเป็นคริสเตียนใหม่แล้วมาเรียนเรื่อง Trinity เนี่ยมันจึงยากเพราะไม่รู้จะเปรียบเทียบกับอะไร เปรียบเทียบกับอะไรก็มีปัญหาทั้งนั้นนะครับก็จึงเป็นอันที่สองที่ซื้อยาก เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เปรียบเทียบ ประการที่3ความยากอยู่ที่ภาษา limitation of language ความจำกัดทางภาษาเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยอธิบายสิ่งบางอย่างยาก ถ้า ภาษาปลายทางไม่มี culture แบบนั้นยกตัวอย่างเช่น เวลาพูดถึงคนไทยเนี่ย คำว่าน้ำใจเนี่ยผมว่าคนไทยเข้าใจ ว่าน้ำใจคืออะไรคนไทยเข้าใจ แต่คุณลองไปอธิบายคำว่าน้ำใจให้กับอเมริกันฟังน้ำใจคืออะไรผมบอกเลยยากมากเลย น้ำใจคืออะไร kindness เหรอไม่ใช่ compassion ไม่ใช่ concern ก็ไม่ใช่ ไม่มีคำไหนที่มันตรงคำว่าน้ำใจมันต้องเอาคำหลายหลายคำมาผสมกัน และเนี่ยคือน้ำใจ ฝรั่งฟังก็ยังงงอยู่ดีว่าน้ำใจคืออะไรแต่คนไทยเข้าใจง่าย เพราะว่าคำว่าน้ำใจมันไม่อยู่ในสารบัญไม่อยู่ใน culture ของคนอเมริกันแบบนั้น แต่มันอยู่ในสันดานอยู่ในสายของคนไทยน้ำใจมีน้ำใจเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ฝรั่งก็จะงงว่าน้ำใจคืออะไรนะครับ ในทำนองเดียวกัน คำว่า Trinity เนี่ยหรือสิ่งที่พระเจ้าเป็นเนี่ย one being three person เนี่ย มันไม่มีคำศัพท์ ใดๆที่มันจะแทนคำนี้ได้ไม่มี เข้าใจไหมภาษามันจำกัดเพราะว่า เราไม่เคยมี culture แบบไหนเพราะพระเจ้าเป็น uniqueness ใช่ไหมเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมมันไม่มีสิ่งใดๆที่มันจะอธิบายตัวนี้ได้ คนก็เลยตั้งคำง่ายว่าเป็นนะ Tri กับ Unity นั่นเอง หรือ Trinity หรือตรีเอกภาพนั่นเองมันก็เลยออกไปแบบนี้เพราะว่ามันคำมันยาก ไม่รู้จะอธิบาย Trinity ยังไง คำว่า Trinity เนี่ยหรือตรีเอกภาพก็จึงถูก define ถูกแต่งขึ้นมาภายหลัง คำนี้ถูกแต่งขึ้นมาภายหลังนะครับ ก็เลยทำให้ ข้อจำกัดด้านภาษานี่แหละ มันทำให้เป็นการซื้อยากอันหนึ่ง อันที่สี่ การโจมตีจากผู้ไม่เชื่อ Trinity เนี่ยนะนอกจากจะซื้อยากแล้ว มันดันถูก โจมตีจากผู้ไม่เชื่อ ในทุกๆ angle เลยนะครับ แน่นอนเนาะเนื่องจากมันมีกลุ่มคนที่เขาไม่ซื้อ Trinity ซึ่งคนกลุ่มนี้เขาเรียกเป็น non Trinitarian นะครับ non Trinitarian ซึ่งมีหลายกลุ่มนะครับไม่ใช่ไม่กลุ่มเดียวเนาะเช่น พวก Adoptionist Unitarian Arianism Modalism Tritheism รวมถึงศาสนาอื่นเนาะ อิสลาม นะครับ ยิว นั้นมันก็มีศาสนาอื่นๆด้วยที่เขาไม่บายเรื่อง Trinity นะครับดังนั้นเนี่ย1 บวก 1 บวก 1เท่ากับ1ว้ายคริสเตียนตลกจังเลยอะไรเงี้ยนะครับพระเจ้าตุยได้ไหมพระเจ้ามีลูกได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดคำถามแบบนี้มาตลอดเวลา พระเยซูตุยไหมอะไรเงี้ยก็เป็นเงี้ย มันจึงทำให้ นอกจากตัวมันเองซื้อยากแล้วดันถูกโจมตีอีกพอถูกโจมตีก็ทำให้ซื้อยากเข้าไปอีกนะครับ นี่คือความยากของ Trinity Trinity จึงเป็นเรื่องที่ยากนะครับไม่ใช่เรื่องง่าย นะเป็นเรื่องที่ยากนะถ้าเกิดใคร เป็นคริสเตียนแล้วมีปัญหาเรื่อง Trinity อันนี้ผมเข้าใจได้ เพียงแต่ว่าคุณต้องหาคนอธิบายให้เคลียร์แค่นี้ ถ้าคุณเป็น skeptic นะคุณต้องหาคนอธิบายที่เคลียร์แค่นี้